Aftershock ล่าสุด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งดูจุดเสี่ยงแผ่นดิน ในไหวตรงที่ตั้งปัจจุบัน อัปเดตสถานการณ์แผ่นดินไหวล่าสุดวันนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานจากเว็บไซต์กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ถึงสองครั้งติดต่อกันในประเทศเมียนมาสร้างความตกใจและตื่นตระหนกให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบสี่นาทีหกวินาทีตามเวลาประเทศไทย แผ่นดินไหวเมียนมาขนาด สี่จุดสี่ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเก้า สามสามสอง ดี อี จี เอ็น ลองจิจูด เก้าสิบหก สี่หนึ่งเก้า ดี อี จี อี คลิก และมีความลึก สิบ กิโลเมตร และเพียงไม่นานหลังจากนั้นในเวลา หนึ่งนาฬิกาหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งเมียนมาแผ่นดินไหวมีขนาด สี่จุดสอง จุดศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบ สองห้าหก เด็ก เอ็น ลองจิจูด เก้าสิบหก สองห้าสาม ดี อี จี อี คลิก และมีความลึก สิบ กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงสูงสุด